สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์ เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะ สามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับ ที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์นะครับ ก็จะมีรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก รถยนต์บรรทุกสัมภาระเครน เรือท้องแบนพร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ ร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดมหาสารคาม นะฮะ เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัย เนื่องจากแม่น้ำชีเอ่อล้นตลิ่ง ก็จะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนโดยทางเรือทางรถยนต์ และก็ขนย้ายสิ่งของจำเป็น อาหารสัตว์น้ำดื่ม วัสดุก่อสร้าง นะ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่ที่ประสบ ปัญหาอุทกภัยบ้านโพนงามหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สิบหมู่สิบสองบ้านดอนน้อยหมู่ห้าบ้านม่วงใหญ่หมู่หกหมู่สิบเอ็ดบ้านดอนจำปาหมู่เจ็ด บ้านหนองขนวนหมู่เก้าตำบลโพนงามแล้วก็บ้านสำโรงหมู่หนึ่งตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ